สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Fairy Tail Forces Unite นั่นเองนะครับเดี๋ยวในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวในส่วนของ Master มาคาลอฟ แล้วก็ในส่วนของ กิลดาร์นั่นเองนะครับเป็นจอมเวทสองคนที่อ๋อน่าจะแข็งแกร่งที่สุดใน Fairy Tail แล้วใช่ไหมครับถ้าใครเคยดูอนิเมะนั่นเองนะครับนะส่วนวิธีการได้รับทั้งสองตัวนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Master มาคาลอฟ กันก่อนนะครับเราสามารถหาได้จากไหนนะครับคือเราต้องเติมให้ถึง วี พี หก นะครับ เราจะได้ Master มาคาลอฟ มาฟรีๆเลยนะครับ มาดูตรง วี พี ด้านขวาบนตรงนี้เนาะ กลางจอนะเยื้องๆมาทางขวานะครับ วี พี ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราเติมถึง วี พี หก นะครับ เราก็จะได้ Master มาคาลอฟ มาฟรีๆเลยนะครับสำหรับ Master มาคาลอฟ จริงๆก็ไม่ฟรีหรอก <laughs> คือสมมติว่าเราเติมไปซื้อตัวละครหรือว่าเติมสุ่มกาชานะครับ ถึงยอดที่เขากำหนดนะ เราก็ได้ Master มาคาลอฟ มาอยู่แล้วนั่นเองนะครับนะตรงนี้นะครับ ถ้าถามว่าเราต้องเติมเท่าไหร่ รู้สึกว่า วี พี หก นี่ประมาณ สามพัน นะ คือเติมแพ็ค สามพัน ไปเลยนะครับนะ จะได้คุ้มๆกันไปเลยนะครับนะ จัดใหญ่สุดไปเลยนะครับนะ เชื่อผมนะ เรา จะเติมไปด้วยกันนะครับ <laughs> ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกิลดาร์กันบ้างนะครับท่านผู้ชมครับ ก็อยู่ตรงร้านค้าตรงนี้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูนะ มันจะมีร้านค้าตรงนี้นะครับ กิลดาร์สามารถซื้อได้เลยนะครับนะ ก็นี่ครับ ตอนนี้ลดราคาอยู่เนาะ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเพชรนะครับ ก็คือซื้อเลยนะครับ ไม่ต้องสุ่มนะ คือคือได้แน่ๆนะครับสำหรับกิลดาร์ระดับ SS เนาะ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของพื้นฐาน skill แบบคร่าวๆเนาะมาที่จอมเวทด้านขวาล่างเลยนะครับ ทีนี้ เรามาดู stat คร่าวๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกิลดาร์เนาะ กิลดาร์จะเป็นเขาเรียกอะไรโจมตีกายภาพนะครับ ในส่วนของมาสเตอร์มาคาลอฟนะครับ จะโจมตีแบบโจมตีเวทเนาะ คือ M จุด เอ ที เค ก็คือเวทนะครับ Magic Attack เนาะในส่วนของอันนี้นะครับ ก็คือจะเป็นโจมตีในส่วนของกายภาพนั่นเองนะครับนะ คือแต่ละตัวก็จะมีบอกอยู่นะโจมตีเวทนะครับ อ่าอันนี้โจมตีกายภาพนะนี่เวทนะครับ อันนี้ healer เนาะ ใครที่ login สามวันนะครับ จะได้ลักซัสตัวนี้นะครับ มาค่อนข้างเทพเลย และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ใครที่มีลักซัสแล้วอยากได้แบบเทพๆเนาะ ให้ไปสุ่มตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับฟรีดนะ มาใช้คู่กับลักซัสค่อนข้างดีเลยนะ นี่นี่แบบถ้าจะใช้จริงๆนะครับ ให้ใช้คู่กันจะค่อนข้างดีนะครับ หรือจะใช้แบบผมก็ได้ ผมใช้กิลดาร์กับมาสเตอร์มาคาลอฟนั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู skill พื้นฐานกันเนาะ คือเดี๋ยวผมจะพูดแค่คร่าวๆนะครับ จริงๆตัวละครพวกเนี้ยเราไม่ต้องไปอ่าน skill อะไรมากมายก็ได้นะครับ แต่จริงๆเราอ่านแค่ตอนที่แบบเราจะไปหาตัวละครนั้นตัวละครนี้มาใช้คู่กับทีมเรานะครับ เพราะว่าตัวละครพวกนี้มันจะใช้ skill เองนะครับ เราเล่นแต่ตัวหลักประมาณนี้เนาะ อ่าเดี๋ยวเรามาดู skill กันดีกว่านะครับ skill นะครับ ก็อันนี้ครับ อ่าสร้างความเสียหาย รุนแรงแก่ศัตรูสี่คนนะครับ พื้นฐานเนาะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ของพลังโจมตีนะครับศัตรูไม่สามารถโต้กลับได้ด้วยนะ คือเป็น skill ที่แบบค่อนข้างดีนะครับ ต่อมาก็จะเป็น skill ในส่วนของการสร้างความเสียหายรุนแรงแก่ศัตรูหนึ่งคนนะครับ แล้วก็เลือกโจมตีศัตรูตัวที่แบบเลือดน้อยหรืออะไรประมาณนี้นะครับนะ แล้วก็ความเสียหายเท่ากับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะ ก็คือตีตัวเลือดน้อยนั่นเอง เหมือนประมาณว่าคุณอ่อนแอใช่ไหมขอกระทืบหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับนะถัดมานะครับใน skill ที่สามนะครับก็จะเพิ่มความเร็วของตัวเองขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแบบง่ายๆเนาะ ถัดมาอีกนะครับก็จะเป็นในส่วนของการเพิ่มในส่วนของ cri นั่นเองนะครับนะก็คือจะเป็นการเพิ่มในส่วนของ กายภาพนะครับแบบ cri นั่นเองนะครับ P จุดเนาะแล้วก็อันนี้นะครับมันจะเป็น skill จริงๆทุก skill นะครับมันจะมีชื่อนะปลดปล่อยพลังเวทหรืออะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการการโจมตีของ skill จะลดการป้องกันกายภาพและเวทของศัตรู สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะสำหรับถ้าเราปล่อย skill นี้ไปนะครับนะประมาณนั้นอันนี้ก็แค่แค่ลงไปต่อสู้นะครับก็สามารถเพิ่ม เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะเอออย่างเจ๊งอย่างเจ๊งนะครับแล้วก็หลังเข้าต่อสู้นะครับจะเพิ่มในส่วนของอ่อตัว Passive Skill อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคือแค่ลงต่อสู้เฉยๆนะครับแค่สองอันเนี้ยเพิ่มเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นี้มันก็ถือว่าดีแล้วนะครับเป็นตัวละครระดับ SS ที่ดีมากนะครับต่อมานะครับอันนี้จะเป็น skill สมมุติว่าอ่ามันจะใช้คู่กับ skill นี้นะครับสมมุติว่าเราใช้ skill นี้นะครับเนี่ย สวรรค์พุ่งชนปีศาจนะครับเนี่ยเห็นปะ ถ้าสมมุติว่าเราใช้ skill สวรรค์พุ่งชนปีศาจนะครับสังหารศัตรูไม่ได้นะครับเขาจะได้รับ buff เพิ่มอัตรา critical เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะถ้าสมมุติว่าไม่ตายอีกมันน่าจะเพิ่มตลอดหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะว่าสามารถห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ แบบนี้ได้ป่ะคือตัวไม่ตายนี่แบบโอ้โหพี่แบบจะโหดมากเลยนะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกิลดาร์นะ skill เจ๋งก็จะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้เลยอืม ส่วนมาสเตอร์มาคาลอฟนะครับตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่โจมตีเวทนะครับมี buff ป้องกันผมว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบน่าสนใจนะ skill ก็จริงๆก็จะเป็น skill พื้นฐานโจมตีเวททั่วไปนะครับก็คือสร้างความเสียหายแก่ศัตรูสี่คนนะครับความเสียหายพื้นฐานเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบของพลังเวทเนาะก็คือการโจมตีปกติทั่วไปเลยนะครับไม่ได้มีอะไรแบบซับซ้อนเนาะอันนี้ก็จะเป็น สร้างความเสียหายแก่ศัตรูนะครับหนึ่งคนเนาะสร้างความเสียหายพื้นฐานเท่ากับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังเวทเนาะก็จะมีชื่อ skill อยู่เนาะพลังแห่งแสงนะครับประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็น skill ที่แบบดีนะครับก็คือสามเสาเทพนะครับก็คือมาคาลอฟจะลดความเสียหายที่ได้รับ ห้าเปอร์เซ็นต์ แก่ทั้งทีมนะครับก็คือเป็นการ buff พลังป้องกันเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งทีมนะครับตัวนี้ดีนะครับเป็นตัวตัว buff ที่ดีนะครับ skill นี้เนาะแล้วก็อันนี้จะมาคาลอฟจะ buff ให้ตัวเองนะครับนะ เพิ่มความเสียหาย critical จากหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นสองร้อยนะผู้ชม หนึ่งร้อยห้าสิบเป็นสองร้อยคือคือคือเยอะนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เยอะนะเออหลังเข้าการต่อสู้นะครับจะเพิ่มในส่วนของอ่าไอตัว เวทนะครับ เออ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมประมาณนี้หลังเข้าต่อสู้นะครับจะเพิ่ม เอช พี เหมือนกันเลยนะครับกิลดาร์เหมือนกันเลยนะ แล้วก็อันนี้นะครับหลังจากเข้าต่อสู้นะครับจะเพิ่มในส่วนของการ cri ของเวทนะครับอีก สามเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็อันนี้จะเป็น skill สุดท้ายนะครับ เป็น skill ที่แบบบอกเลยว่าดีมากนะครับมาสเตอร์มาคาลอฟนะครับไม่สามารถสังหารศัตรูได้นะครับจะเพิ่ม cri สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทับซ้อนได้สี่ครั้งนะ เอฟเฟกต์จะหายไปเมื่อตัวละครตายหรือสังหารเป้าหมายได้ ประมาณว่าไม่ตายไม่เลิกนะครับนะเฮ้ยถือว่าเจ๋งนะสองตัวนี้นะครับแล้วจริงๆนะครับใครไม่มี healer นะผมแนะนำนะครับน้องเวนดี้นะอันนี้ผมก็จัดมาตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับตั้งแต่ลงคลิปไปเนาะเออตัวละครอื่นๆเราปล่อยไปก่อนนะครับเราจะใช้ตัวนี้นั่นเองนะครับอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวลองไป test ในส่วนของอ่าแบบทดสอบค่ายฝึกแล้วกันนะครับนะคือก่อนหน้านี้ก็อ่าลองไป test มานิดนึงนะครับด่านเจ็ดเนาะทีนี้เรามาดูด่านแปดกันบ้างนะครับว่าจะไหวหรือเปล่าทีมของผมนะครับนะ ก็มาสเตอร์มาคาลอฟอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของกิลดาร์นะครับอยู่ตรงนี้นะครับมาสเตอร์มาคาลอฟข้อดีก็คือมันมี buff ที่แบบไว้ลด พลังโจมตีของฝ่ายตรงข้ามก็คือ buff พลังป้องกันให้ทีมตัวเองนั่นเองนะครับเดี๋ยวมันจะสามารถ buff ได้เนาะแล้ว buff แล้วแบบโดนโจมตีแบบไอ้นี่อ่าค่อนข้างลดค่อนข้างน้อยเลยนะเลือดนะครับอันเนี้ย buff เวนดี้นะครับเดี๋ยว buff มาสเตอร์มาคาลอฟอีกทีหนึ่งเห็นป่ะครับ buff ได้สองเลยเนี่ยมันได้สอง buff เห็นป่ะครับมันขึ้นบนหัวเลยเนี่ย เวนดี้ buff หนึ่งนะครับแล้วก็มาสเตอร์มาคาลอฟ buff อีกหนึ่งนะครับเพราะนั้นใช้คู่กันค่อนข้างดีนะเนี่ยทีมป้องกันค่อนข้างดีเลยนะครับ คือก่อนหน้านี้มันมีแต่เวนดี้ buff ผมลองมา test ละไม่ไหวนะครับแตก <laughs> อาจจะเป็นเลเวลตัวละครผมอาจจะไม่ได้สูงมากนะเอออะไรประมาณนี้นะครับนี่ skill ของกิลดาร์เนี่ย เวนดี้ครับน้อง heal นะใครไม่มี healer ดีๆนะครับผมแนะนำเวนดี้นะน้อง heal ค่อนข้างดีนะครับผมบอกเลยว่า heal ค่อนข้างดีครับโจมตีแสง จัดไปครับงามๆนะงามๆ heal ครับ นี่ครับกิลดาร์ปล่อยพลังไปหนึ่ง skill ครับผม น้อง heal อีกแล้วโอ้โห เวนดี้นะ นี่ครับมาคาลอฟโจมตีเนาะผมว่าน่าจะผ่านสบายๆเลยนะตั้งแต่ได้อ่า ไอ้มาคาลอฟมาแล้วก็กิลดาร์มานี่แบบรู้สึกว่าทีมเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับคือไม่ต้องคิดเยอะนะจริงๆถ้าถามว่าสามารถเล่นอ่า manual ได้หรือเปล่านะครับให้ปิด auto ด้านขวาตรงนี้เนาะ คือเราจะบังคับได้แค่ตัวหลักเนาะถึงบอกว่าไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับแค่ไปอ่าน skill แล้วก็ดูแผนที่จะใช้เล่นนะครับว่ามันอ่ามัน combo ด้วยกันได้หรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าตัวละครพวกนี้เขาจะใช้ skill ของเขาเองนั่นนั่นเองนะผู้ชมครับ โอเคเนาะประมาณนี้ อ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวพอถึง turn ผมอ่ะผมจะสามารถเลือก skill ในการโจมตีได้ถ้าเป็นแบบ manual เนาะเนี่ยครับเลือกเวทในการโจมตีผมอาจจะใช้โล่นะครับ buff ทั้งทีมอะไรแบบนี้ก็ได้ อ่า โอเคเนาะแล้วก็เปิด auto ไป คืออันนี้แล้วแต่นะครับจริงๆถ้าแนะนำก็เปิด auto ไปตลอดก็ได้นะครับชิวๆเนาะยกเว้นแบบด่านที่เราเล่นไม่ไหวเราค่อยมาเปิด manual แล้วก็ใช้ skill สลับไปสลับมานะครับ turn นี้บอกว่าจะไม่มีใครตายนะครับ <laughs> หวังว่าจะไม่มีใครตายเนาะ นี่ครับสบายสบาย นี่ เรียบร้อยครับผ่านแบบสวยๆเนาะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็น่าจะฝากกันไว้ประมาณนี้นะครับใครสนใจก็ เติมเงินจับจ่ายใช้สอยกันได้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ